โอเค มีของอะไรมั่ง อุ๊ย คนตาย อุ๊ย นั่นไงคนอุ๊ย ตาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแวนดี้จะมา unboxing หูฟัง Razer นะคะ แบบครอบหูอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Blackshark V2 Pro นะคะ Rainbow Six Siege นั่นเองนะคะ อยู่นี่มาแล้ว อันเทรน อันนี้ก็คือร้านที่แวนดี้สั่งซื้อนะคะจาก Shopee นะคะ นี่ ไม่ใช่อันนี้นะ โอเค รอบที่แล้วเนี่ยแวนดี้ก็ได้ unboxing หูฟังครอบหูของ Razer ไปเช่นกันนะคะ Barracuda X ตามลิงก์ข้างบนเลยนะคะ เผื่อว่าใครยังไม่เคยดูก็ไปหาดูได้นะ ส่วนวันนี้เราก็มา unboxing Rainbow Six Siege กันก่อนนะคะ มาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยแวนดี้จะลอง test ให้ดูนะคะจะลอง test กับ PC นะคะ Nintendo Switch แล้วก็ iPad 3 อย่างแล้วกัน โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ Rainbow Six Siege Limited Edition ของเรานะคะ สวยมากๆเลยใช่ไหม อ่ะ ทีนี้ตะกี้แวนดี้ได้โชว์รูปลักษณ์ภายนอกไปบ้างแล้วใช่ไหม ตอนนี้แวนดี้ขอพูดตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็คือว่าการเย็บของเขานะคะ ตรงนี้ จะเป็นรอยเย็บแบบตะเข็บนะคะ ก็ดูแบบเท่ๆนะคะ ดูแข็งแรง strong ส่วนพลาสติกด้านข้างเนี่ย ถ้าฟังจากเสียงนะคะ ก็คือแบบ แข็งแรงนะคะ ไม่กลวง โอเค ส่วนการปรับระดับเนี่ย คือแวนดี้ก็ได้โชว์ไปบ้างแล้วนะคะ ก็คือดึงขึ้นแบบนี้ นะคะ เขาก็จะสไลด์ ค่อยๆสไลด์ขึ้น สุดสายของเรานะคะ ก็คือตัวสายอันนี้สายสีส้ม แล้วก็ดันกลับเข้าไปนะคะ ลวดก็ลื่นไหลดีนะคะ ดูแข็งแรงดี นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะบิดได้ ทีนี้เดี๋ยวแวนดี้ขอลองใส่เลยแล้วกันนะ แบบนี้นะคะ ก็ใส่แล้วนะคะ ความรู้สึกตอนนี้เนี่ยเหมือน ไม่ค่อยกดศีรษะด้านบนนะคะ แล้วก็ส่วนใบหูสองข้างนี้นะคะ ก็รู้สึกเหมือนกระชับดีนะคะ ชิดใบหน้า ไม่โค้งเคงไม่หลวม โอเคค่ะ ทีนี้นะคะเวนดี้ขอเอาไป test กับตัว PC นะคะ Nintendo Switch แล้วก็ iPad แล้วกันนะคะ โอเคอ๋อแล้วก็ก่อนไป เดี๋ยวเวนดี้ขอโชว์อันนี้นะคะ นี่นะคะของ Razer เช่นกันนะคะ Barracuda X นะคะ ที่เวนดี้พูดเมื่อต้นคลิปนะคะว่า Unboxing ไปก็คือตัวนี้เนี่ยแหละนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ดีนะคะ ระบบเสียงข้างในใช่ไหมก็ ใช้ได้เลยนะคะ ชัดเลยนะคะ อย่างเช่นแบบเราได้ยินเสียงคนแบบเดินเนี่ยแต่ไกลตรงนู้นนะคะ คือแบบได้ยินเสียงแล้วอะ ละเอียดมากๆเลยนะคะ Sixsiege เนี่ยเดี๋ยวเวนดี้ต้องไป test ดูก่อนนะคะ ว่าระบบเสียงข้างในของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ดูซิว่าจะสู้ Barracuda X ได้ไหม ราคานี่คือต่างกันครึ่งๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็ 7,100 นะคะ นิดๆ ส่วนตัวนี้ 3,600 ไป test ด้วยกันดีกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเวนดี้จะลอง test กับ Nintendo Switch ให้ดูนะคะ อ่ะ Nintendo Switch นะคะ สายที่เวนดี้จะเสียบใช้ในการ test นะคะเวนดี้จะใช้สาย AUX 3.5 mm นะคะ นี่ อันนี้นะคะ ยาวอยู่นะ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะตอนแรกเนี่ยเวนดี้นะคะ ตั้งใจจะเสียบใช้กับ USB นะคะ แต่ อันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า Nintendo Switch ของเรานะคะ เป็น USB Type C นะคะ อันนี้รุ่นโบราณ งั้นiPad ก็เดี๋ยวจะลองใช้สาย AUX เช่นกันนะคะ โอเค เรามา test อันนี้ก่อนเลยละกัน Nintendo Switch นี่นะคะ ป้องเรียบร้อย เวนดี้จะลอง test กับ Assassin's Creed โอ้ เสียงดัง มาแล้ว Assassin's Creed โอ้ เข้าเกมแล้วค่ะ นี่ เห็นไหม โอ้ เสียงดีมากๆเลยอ่ะ คือแบบ ได้ยินเสียงหมาด้วยค่ะ หมาเห่า <laughs> แต่แบบไกลๆนะ แล้วก็เสียงนกแบบ จิ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยนะ ละเอียดมากๆเลย อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเวนดี้จะ ลองไปที่ท่าเรือนะคะ เพราะว่าที่ท่าเรือเนี่ย คนก็จะเจียวจ้าวนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคนนิดนึง นี่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเวนดี้ได้ยินเสียงนกแบบบินไกลๆนะคะ ได้เสียงแบบจิ๊ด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  ดีค่ะ ละเอียดอะ <laughs> ละเอียดจริงๆเลยอะAssassin's Creed ใน Nintendo Switch อะคนก็ในท่าเรือนะคะ อาจจะไม่เยอะเท่า PC นะ เพราะว่า เขาปรับให้น้อยลงนะคะ คือถ้าเกิดว่าคนเยอะมันจะกระตุก แต่เนี่ยเวนดี้ว่าเสียงโอเคเลยนะคะ ละเอียดมากเลยนะ โอเคค่ะทุกคน อ่ะ เมื่อกี้นะคะเวนดี้นะคะ ไปค้นอันนี้มานะคะ หัวแปลงนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ USB Type C นะคะ อันนี้ก็คือ Razer นะคะ ตัวรับสัญญาณที่เขาให้มา ทีนี้เวนดี้นะคะ จะลองเสียบกับหัวแปลงของเรานะคะ อ่ะ แบบนี้ ดูซิว่า Nintendo Switch นะคะ สามารถ รับสัญญาณตัวนี้ได้ไหม ถ้าเกิดว่า Nintendo Switch นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้นะคะ Apple นะคะ iPad อ่ะ ก็ใช้งานได้เช่นกัน โอเคไหม อ่ะ ลองดูนะ ติ้ง เสียบเข้าไปแล้ว อ่ะฮะ โอเคค่ะ มาแล้ว เสียงมาแล้วค่ะ ใช้ได้ สุดยอดเลยอ่ะ เสียงนี่แบบชัดเลย แต่อันเนี้ยอาจจะดูยาวนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ใช้งานได้ก็โอเค สุดยอดเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลอง test กับ iPad ต่อเลยนะคะ แล้วก็ PC ปรุง เข้าเกม อ่ะ connect แล้ว โอ้ โอ้ โอ้ยเสียงก็หึ่มมาก อือหือ กระหึ่มมากๆ โอเค อ้ายชนเลยเหรอ โอ้ เสียงฮอค่ะทุกคน ตะกี้อะเสียงฮอแบบปุ๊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 บแบบไกลๆอะ <laughs> เสียงละเอียดมากจริงๆนะเนี่ย คือเสียงฮอนะคะฮอแบบพอเขามาฝั่งซ้ายใช่ไหมฮอก็อยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ เออ ตำรวจ แล้วก็พอเราชนกำแพงใช่ไหมคะ มันก็มีเสียงแบบสะเก็ดไฟอ่ะ เออ อ่ะ เสียงกระจก เนี่ย เสียงแบบ surround มากๆนะคะ ไกลๆ อู้ ตุ้ม เสียงสะเก็ดระเบิดแบบ ตอนที่ระเบิดใช่ไหม มันจะมีอ้าย <laughs> มันจะมีเสียงแบบทรายนะคะ มันจะมีเสียงแบบทราย หินอะไรอย่างเงี้ยร่วงลงมาด้วย เอ้ย เนี่ยใครคุยกันอยู่ อ้ายอยู่นี่ เอ๊ะ เข้าไปในห้องนะ เนี่ยขนาดเราเดินนะคะ ยังได้ยินเสียงรองเท้าเลยอะ อุ๊บ โอ เค อันนี้นะคะ PUBG เป็นครั้งแรกนะคะทุกคน <laughs> ที่วันนี้ลองเล่นนะ โอเค นะเข้าบ้าน มีอะไรมั่ง หมวก อ๋อ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย ปิดประตู <laughs> ปิดประตูก่อนนะ อ๋อ อ่ะ อู้ ได้ยินแล้ว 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 ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแบบคนยิงกันแบบ ไกลๆอะค่ะ เนี่ย ตอนแรกด้านซ้ายแล้วก็ไล่มาด้านขวาเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเอาปืนไปแล้วกันนะคะ มีแค่นัดเดียวนะ ไม่มีอะไรเลยในบ้านอะ ปกติเวนดี้เคยเล่นเกมนี้แบบหมดแบบฝึกหัดนะคะ อันนี้ก็ ลองเล่นแบบออนไลน์ดูนะ โอเค มีของอะไรบ้าง อุ๊ย คนตาย อุ๊ย นั่นไงคน อุ๊ย ตาย อุ้ย โดนด้วยอ่ะ ฟุกมาก มีของอะไรบ้าง โอ้ ของเพียบเลยอ่ะ ขอยืมใส่หน่อยนะ ดูดิ เยอะเลยอ่ะ เวนดี้ไม่มีของอะไรเลย ขอยืมก่อนแล้วกัน ข้างนอกก็ไม่มีเสียงยิงกันนะคะ ได้ยินเสียงแบบลมอย่างเดียว ลมเบาๆ โอ้โอ้เสียงคนเดิน ข้างบน ได้ยินเสียงคนเดินด้วยเมื่อกี้ข้างบนอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไอ้เนี่ย สุดยอด คือว่าถ้าหูฟังดีๆเนี่ยเรารู้หมดเลยนะว่าเขาอยู่แอบอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะ สุดยอดเลยค่ะ Rainbow Six เนี่ย ได้ยินเสียงปืนนะคะ ไกลๆเลยอะฝั่งซ้าย อ่ะ มาฝั่งขวาละ โอ้โอ้โอ้ใครใครใคร ไม่ได้มองไม่เห็น ได้ยินแต่เสียง ด้านหลังค่ะ ไปก่อนเลยแล้วกันนะ เนี่ย เสียงกระสุนแบบ ทุกทิศเลยอะมาทุกทิศเลย อุ้ย ใครยิง โอ้ย เดินซุ่มยิง มาแล้ว มาแล้ว อุ๊บ อุ๊บ โอ้ย มันไล่มาแล้วอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดรอแล้วกันนะ เดี๋ยวมันต้องมาใกล้ๆ <laughs> เนี่ย เสียงมาใกล้ๆละ อ้าย อยู่ไหนอะ อยู่ไหน เนี่ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว แล้ว แล้ว ไม่ได้ยิงมั่วแล้วนะ ตายด้วย โอ้ยมีคนหนึ่ง ตายไหม เสียงชัดมากค่ะ ลูกกระสุนแบบหล่นพื้นเราแบบกระทบพื้นเรายังได้ยินอ่ะ อ่ะ ดูซิว่าจะใช้กับ Nintendo Switch ได้ไหมนะคะ ออกเลยนะ โอเค ดูซิว่าจะรับสัญญาณได้เปล่า กลิ้ง โอ้ ใช้ได้ปะเนี่ย เสียงยังไม่มาเลย แป๊บนึงนะ อยากจะบอกว่า ไม่มีเสียงเลย ใช้ไม่ได้อ่ะ อ้าว ลืมถอดสาย